สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการขึ้นเงินรางวัลสลากดิจิตอลหลังจากที่เรารู้ตัวเองนะครับว่าเราถูกรางวัลแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าวิธีการขึ้นเงินรางวัลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับและจะถูกหักเงินกี่บาทนะครับผมเดี๋ยวมารับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับเมื่อเรารู้ตัวว่าถูกรางวัลนะครับก็ให้เข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับแล้วก็ไปแตะที่คำว่าบริการนะครับแตะไปที่คำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปแตะที่คำว่าสลากของฉันนะครับสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลนะครับจะมีข้อความสีทองขึ้นมาใต้สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ท่านถูกรางวัลแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือการถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับงวดนี้นะครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับแปดสามนะครับได้รับเงินรางวัลนะครับ สองพัน บาทนะครับอันนี้เป็นใบที่หนึ่งนะครับส่วนใบที่สองก็ถูกเช่นกันนะครับถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เรามาแตะที่คำว่าขึ้นเงินรางวัลนะครับเมื่อเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับระบบเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการขึ้นเงินรางวัลผ่านช่องทางไหนนะครับโดยจะมีช่องทางให้เลือกทั้งหมดสองช่องทางนะครับช่องทางที่หนึ่งก็คือการขึ้นเงินรางวัลผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยที่เราได้ผูกกับสลากดิจิตอลในแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับนั่นก็คือการเดินทางไปขึ้นเงินรางวัลที่สลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการขึ้นเงินรางวัลผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับก็ให้แตะเลือกไปที่ตัวเลือกแรกนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบจะให้เราทำการยืนยันการขึ้นเงินรางวัลนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีชื่อผู้รับเงินนะครับก็จะเป็นชื่อของเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการขึ้นเงินรางวัลนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมได้เลือกการขึ้นเงินรางวัลผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับตรงนี้จะเป็นหมายเลขสลากดิจิตอลที่ถูกรางวัลนะครับงวดที่เท่าไหร่นะครับชุดที่เท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับตรงนี้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับได้รับเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทนะครับแต่ว่าจะมีการหักค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็นสิบบาทนะครับแล้วก็มีการหักค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็นยี่สิบบาทนะครับและหลังจากที่หักค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้รับยอดเงินนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผมเมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาแตะที่คำว่ายืนยันนะครับให้กรอกรหัสแอปพลิเคชันเป๋าตังของเราลงไปนะครับเพื่อยืนยันการขึ้นเงินรางวัลนะครับหลังจากนั้นนะครับระบบก็จะแจ้งข้อมูลนะครับว่าได้ทำรายการขึ้นเงินรางวัลสำเร็จนะครับเงินจะเข้าบัญชีรับเงินภายในวันที่สองกันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกโมงเช้านะครับผมหมายความว่าในวันที่หนึ่งนะครับก็คือวันที่ถูกรางวัลนะครับและก่อนเวลา หกโมงเช้าของอีกวันนะครับก็จะมีเงินรางวัลเข้ามาที่บัญชีกรุงไทยที่เราได้ผูกไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการขึ้นเงินรางวัลนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสลากดิจิตอลที่ถูกรางวัลและขึ้นเงินรางวัลเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าตายังไงนะครับแตะไปที่ดูสลากของฉันนะครับสำหรับใบเสร็จในการขึ้นเงินรางวัลนะครับก็จะถูกบันทึกไว้ในที่อัลบั้มรูปของเรานะครับเราสามารถเก็บไว้เป็นหลักฐานได้นะครับผมและสำหรับสลากดิจิตอลที่ขึ้นเงินรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมมีสีทองคาดด้านล่างสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีคำว่าดูรายละเอียดนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าหากเรายังไม่ขึ้นเงินรางวัลนะครับข้อความตรงนี้จะเขียนคำว่าขึ้นเงินรางวัลนั่นเองนะครับผมเพียงเท่านี้เองนะครับสำหรับวิธีการขึ้นเงินรางวัลสลากดิจิตอลนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกสลากดิจิตอลด้วยนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยกับแอปพลิเคชันเป๋าตังในเมนูสลากดิจิตอลนะครับจะต้องมาทำการผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยกับเมนูสลากดิจิตอลก่อนนะครับจึงจะขึ้นเงินรางวัลผ่านทางแอปเป๋าตังได้นะครับผมวิธีการผูกบัญชีเนี่ยง่ายๆเลยนะครับก็เข้ามาที่แอปเป๋าตังนะครับแล้วก็มาที่หน้าสลากดิจิตอลแบบนี้นะไปแตะที่คำว่าอื่นๆนะครับมุมขวาล่างแล้วก็ไปแตะที่คำว่าผูกบัญชีรับเงินรางวัลนะครับแล้วเราก็มาเลือกผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยที่เรามีอยู่นะครับใครที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ก็มาผูกกับแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ได้เลยส่วนใครที่มีหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับก็มาเลือกผูกที่ระบุเลขบัญชีกรุงไทยนะครับผมเดี๋ยวผมจะผูกบัญชีผ่านทางแอปกรุงไทย Next แล้วกันนะครับแตะไปปุ๊บ อ่ะเมื่อเราเข้ามาที่แอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับระบบก็จะแจ้งว่ายืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next สำเร็จนะครับเราก็มาแตะที่คำว่าดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังนะครับอ่ะก็จะกลับมาที่แอปเป๋าตังนะครับเราก็มาเลือกบัญชีธนาคารที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ไปแตะเลยปุ๊บ แล้วก็แตะที่คำว่าถัดไปรอ โอ ที พี นะครับอ่านำเลข โอ ที พี มากรอกที่ช่องนี้นะครับโอเคแต่คำว่ายืนยันการผูกบัญชีใส่รหัสพินหกหลักของแอปเป๋าตังลงไปเพื่อยืนยันโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็ผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อเอาไว้รับเงินสลากดิจิตอลได้แล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการขึ้นเงินรางวัลสลากดิจิตอลผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับที่มีประสบการณ์ในการขึ้นเงินรางวัลนะครับพิมพ์มาพูดคุยกันได้ภายในคอมเมนต์นะครับผมสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ